สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Chapter โฟร์ การรีวิวร้านค้าเกม Fortnite ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม เป็นอะไรกันบ้างครับ หลายๆคนน่าจะซื้อหลายๆ bundle ไปเนาะ ใครซื้ออะไรถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ครับ วันนี้เราจะไปดูกันครับว่าเกม Fortnite ได้มีการเพิ่ม bundle หรือว่าเพิ่มสินค้าอะไรน่าสนใจมาให้เราได้ซื้อกันเนาะ รับชมกันครับ ก่อนอื่นเลยครับ ก่อนที่จะซื้อสินค้าต่างๆนะอย่าลืมใส่โค้ด Creator ด้วยครับ ศูนย์สี่ Chapter ครับ นี่คือโค้ดของผมเองเนาะ เพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทิศทางหนึ่งครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันเลยครับ โอเค bundle แรกครับ เป็น bundle ที่ไม่เคยมานะ แต่ว่าตัวละครเนี่ยเคยมีมาตอนช่วงคริสต์มาสครับ เป็นตัวละครรักการชนะการออกแบบเนาะช่วงคริสต์มาส เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่ามีตัวละครอะไรกันบ้าง มีตัวละครสองตัวนะ ไม่มีกระเป๋าครับ ตัวละครผู้หญิงครับ ตัวละครตัวแรก ตัวนี้ผมจะค่อนข้างชอบกว่าอีกตัวหนึ่งนะ จุดเด่นของตัวละครตัวนี้มีสองจุดครับ ก็คือใบหน้าครับ ที่หน้ากากคล้ายๆกับนกฮูกเนาะ ลิปสติกสีสวยครับ แล้วก็ทรงผมสีผมค่อนข้างสวยครับ รองเท้ามีเกรด Snowflake ครับ เป็นรองเท้าบูทยาวเนาะ แล้วก็แขนครับ เป็นเสื้อแขนยาว โดยรวมแล้วชุดนี้สวยครับ แม้จะไม่มีกระเป๋าครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย V-Bucks เนาะ ถ้าแยก bundle ครับ ตัวละครอีกคนนึงครับ ก็คือกระดูก กระดูกเนี่ยไฮไลท์จะอยู่บริเวณส่วนบนครับ เนี่ยด้านบนเนี่ยจะสวยมากๆครับ เป็นแบบแนวกระดูกเลยเนาะ แต่บริเวณด้านล่างครับ ที่เป็นผ้าคลุมเนี่ย แอนิเมชันตรงนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยสวยครับ เวลาเขาวิ่งอ่ะ ไอตัวผ้าเขาอ่ะ มันจะไปพร้อมกับกางเกง เอ้ย พร้อมกับขาครับ คือมันไม่ได้พิ้วเหมือนเป็นผ้าคลุมอ่ะ ตรงนี้แหละที่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยสวยครับ แต่การออกแบบเนี่ยดีนะ ทำดีครับ เป็นกระดูกน้ำแข็ง คือมันไม่ค่อยมีหรอกตัวกระดูกน้ำแข็งแบบนี้ครับ ใครที่จะซื้อแยกครับ ผมแนะนำว่าซื้อเป็น bundle แบบนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ยคุ้มครับ เสียดายเนาะ ไม่มีกระเป๋าครับ ถ้ามีกระเป๋าเนี่ยโหคุ้มมากนะ พันหกได้กระเป๋าด้วย แต่ยังไงก็อวยตัวผู้หญิงครับ ตัวผู้หญิงสวย ต่อมาครับชุด Falcon ครับ bundle ของ Falcon เนาะ ชุดนี้มาบ่อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูแยกกันก่อนเนาะ ก่อนจะไปดูเซตรวมครับ หนึ่งพันห้าร้อย V-Bucks ตัวละครผู้หญิงพร้อมกับกระเป๋าเป้ครับ กระเป๋าเนี่ยจะออกเป็นเหมือนกับพกอาวุธของเขาติดไปด้วยเนาะ แล้วก็มีผ้าพันแผลครับ ห้อยออกมา เวลาวิ่งก็จะพลิ้วๆแบบนี้เนาะ สวยนะ ผมว่าใครชอบนินจาเนี่ย ตัวผู้หญิงเนี่ยสวยมากครับ ตัวละครผู้ชายครับ จะแตกต่างกับตัวละครผู้หญิงตรงที่มีผ้าปิดตาตรงนี้ อ่า ไม่ได้เปิดตาสองข้างเนาะ ส่วนผ้าครับก็จะห้อยมาบริเวณแขนเลย ตะกี้มันศอกใช่ไหม แถวๆศอก อันนี้ก็จะบริเวณเกือบๆถึงข้อมือครับ น่าจะผิวกว่าไหม น่าจะผิวกว่าครับ บริเวณด้านหลังครับ เปลี่ยนจาก อาวุธคู่เนาะ เป็นดาบคาตานะครับ รองเท้าออกแนวคล้ายๆไนกี้ครับ ทรงสูง ตัวละครผู้ชายก็สวยไม่แพ้กันเนาะ พันห้าร้อย V-Bucks Glider ครับ Glider จะเป็นเหยี่ยวพร้อมมีเสียงร้องของเหยี่ยวเนาะน่าจะมีตลอดครับ จะเป็นการจับตรงนี้ครับแล้วก็ห้อยลงไปไม่น่าขี่เหยี่ยวเนาะน่าจะตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็ ล่อนไปเรื่อยๆครับแบบนี้แล้วเหยี่ยวก็จะร้องอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็โอเคครับแม้ว่าเหยี่ยวจะไม่ได้ตัวใหญ่นะแต่ว่าส่งเสียงร้องที่คำรามครับเออโดดเด่นดีครับโดดเด่นดี จอบครับ เสียงฟันแน่น เสียงฟันแน่นครับ แต่ว่ารูปลักษณ์ยังเฉยๆ โอ้อันนี้ อันนี้ต้องบอกว่ามันแน่นกว่าครับอันนั้นมันเหมือนแบบมันเป็นเสียงแบบเช้งเช้งเหมือนแบบมันเป็นเสียงที่ออกแนวแบบดาบอะเออแต่อันเนี้ยแน่นครับเสียงแบบแน่นเลย เหมือนฟันเข้าเนื้ออะไรสักอย่างครับ โดยรวมแล้วการออกแบบของสอง pickaxe นี้สำหรับผมนะผมเฉยๆครับอันบนแปดร้อย V-Bucks ด้วยนะ อันล่างห้าร้อย V-Bucks ครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้ครับทั้งหมดนี่เนาะในราคาที่ถูกลงครับ bundle ครับ สองพันแปดร้อย V-Bucks ได้หมดเมื่อกี้ที่รีวิวไปเลย ไฮไลท์ของ bundle นี้ผมยังให้เป็นเหยี่ยวครับ ผมคิดว่าเหยี่ยวเด่นๆมากๆครับ แล้วก็ตัวละครผู้ชายหญิงเนาะ pickaxe เฉยๆครับ ใครที่ซื้อ ให้เล็ง เหยี่ยวไว้นะ เออเหยี่ยวกับตัวละครไว้ครับถ้าเล็ง pickaxe อย่างเงี้ยผมว่า pickaxe อันอื่นน่าจะสวยกว่าครับ โอ้ชุดกาแล็กซี่ครับชุดกาแล็กซี่เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะยังไม่เคยเห็นครับ มันเป็นชุดที่วนมาค่อนข้างบ่อยนะครับวันนี้เราจะมาดูกันครับว่ากาแล็กซี่ที่ผมพูดถึงบ่อยๆเนี่ยมันเป็นยังไงครับ ชุดกาแล็กซี่เนี่ย จุดเด่นของมันเลยคือลายด้านในครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใกล้ๆครับ เห็นไหม มันจะเหมือนกับว่าเรามองไปในกาแล็กซี่ครับ เนี่ยเห็นไหม เวลาตัวละครเคลื่อนที่ไปครับมันก็จะเคลื่อนที่ไปแบบนี้เนาะนี่แหละครับคือความหมายของกาแล็กซี่ที่ผมพูดถึงบ่อยๆเนาะ ลายนี้จุดเด่น นอกจากกาแล็กซี่แล้วครับรองเท้าครับรองเท้าเรืองแสงด้วยนะแล้วก็มีดาวหางหมุนรอบหน้าครับ ตัวกระเป๋าเป้ก็เป็นลายกาแล็กซี่เหมือนกันมีดาวหางหมุนรอบเหมือนกันครับ เซตนี้สวยนะเราไปดูชิ้นอื่นครับ pickaxe ครับ pickaxe ก็มีลายกาแล็กซี่คล้ายๆกับตัวอาวุธคู่ของนินจาแต่เวลาตีครับ เห็นปะเห็นเอฟเฟกต์ปะ เสียงเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนอันเมื่อกี้นะเสียงเป็นเอกลักษณ์ของเขาครับแล้วก็เอฟเฟกต์ตอนกระจายอ่ะเป็นแบบกาแล็กซี่นะโหสวยครับอันนี้สวย Glider Glider เป็นแบบ มาตรฐานนะแบบ original เลยครับแต่ว่าเพิ่มลวดลายเป็นลวดลายกาแล็กซี่เนาะเวลาเราโหนไปอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนหมู่ดาวแบบนี้ครับพร้อมกับหางที่มีสีเฉพาะเนาะ glider นี่คุ้มครับทั้งเซตรวมแล้ว สองพันแปดร้อย V-Bucks โอ้โห อันนี้ผมจะอวยมากกว่า Falcon นะครับอันนี้คุ้มครับมาดูชุด Legendary อีกชุดหนึ่งครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ย จะมีสองสไตล์ครับ ชุด Legendary ที่เวลาเอามาขายเนี่ยครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีสไตล์เดียวเนาะแต่ว่าชุดนี้มีสองสไตล์ครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในกันครับ ตัวชุด จะเป็นดำแดงแล้วก็มีไฟสีส้มไล่ขึ้นไปครับคล้ายกับพวกเอเลี่ยนอวกาศเนาะ การออกแบบก็ น่ากลัวครับดูเท่ ดูเท่เลยครับอีกสีหนึ่งอีกสีหนึ่งจะเป็นพื้นดำแล้วก็ส่วน บางส่วนที่เป็นสีดำคราวที่แล้วจะกลายเป็นสีฟ้าครับบริเวณบ่าที่ที่ชุดที่แล้วเป็นสีแดงจะกลายเป็นสีดำเนาะแล้วไล่ด้วยสีฟ้าแทนถือว่าออกแบบมาไม่ใช่การย้อมสีครับแต่เป็นการเปลี่ยนสไตล์ของสีไปเลย โอ้สวยนะ พร้อมกับกระเป๋าเป้ที่เหมือนกับกระดูกสันหลังของเขาครับ เวลาวิ่ง เวลาวิ่งเหมือนจะขยับนิดเดียวนะเหมือนจะแข็งแข็งหน่อยครับ เออแต่โดยรวมแล้วสวยครับการออกแบบค่อนข้างดีครับไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือว่าสีน้ำเงินนะเป็น สองพัน V-Bucks กับชุด Legendary ที่ค่อนข้างคุ้มครับ ต่อไป pickaxe ครับ เสียงจะเหมือนกับทุบอะไรหนักๆสักอย่างครับแต่ว่าเสียงจะออกแนวแบบไซไฟนะออกแบบค่อนข้างดีครับสีคล้ายๆกับตัวชุดเลยก็คือ สีส้มไล่แดงสีดำไล่ฟ้าครับโอ้โหอันนี้โดนโดนใจครับโดนใจสายเคียวแน่นอนสวยครับ ลายปืนห้าร้อย V-Bucks ด้ามจับพันท้ายแล้วก็ ปลอกกระสุนครับไม่มีลายนะเป็นลายเพียงแค่ด้านบนแต่เป็นการไล่ไล่สีคล้ายๆกับในเซตของเขาอะครับ ห้าร้อย V-Bucks โอเคนะโอเคครับผมคิดว่า bundle เนี้ยถ้ารวมมาเป็นเอ้ยไม่ใช่ bundle ครับเซตเนี้ยถ้ารวมเป็น bundle แบบเนี้ย คุ้มนะ ราคาคุ้มเลยครับ ในแถวนี้ถ้าให้อวยตัดสินใจเลยนะ Galaxy Pack ครับรวมถึงข้างบนด้วยนะตลอดที่พูดมาเนี่ย Galaxy Pack เนี่ยผมให้ที่หนึ่งเลยครับ ต่อไปครับชุด Daily ครับ ชุดนี้ ตอนแรกผมคิดถึงสองตัวละครครับ Ratchet and Clank แล้วก็ตัวละคร Rocket เนาะในร่างที่โตแล้วครับ <laughs> ร่างที่โตแล้วกระเป๋าของเจ้าตัวนี้เนี่ย ดูธรรมดานะถ้าไม่มีตัวท่อสีม่วงนี่ครับดูธรรมดาครับราคา พันสองร้อย V-Bucks อืม โอเคนะเป็นเอกลักษณ์ดีครับกับหมาจิ้งจอกครับเพราะว่าตัวละครที่เป็นหมาจิ้งจอกเนี่ยไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่จะเป็นคนเอาไปใส่ชุดนั้นชุดนี้ครับชุดที่เป็นแบบสัตว์อย่างเงี้ยไม่ค่อยมีครับ ฉะนั้นตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างสวยครับเห็นแล้วนึกถึงแบบ หมาจิ้งจอกฉลาดอะเออที่แบบผลิตอาวุธได้อะความรู้สึกผมนะ สวยครับพันสองร้อย V-Bucks ตัวละครนี้มีสองสไตล์โอ้สไตล์ที่สองค่อนข้างสวยครับ รองเท้าโอเคแต่ผมคิดว่าอืม พันสองร้อย V-Bucks เหรอมันดูเรียบนะแต่สำหรับผมมันยังดูเฉยๆครับแม้ว่าจะมีสองสไตล์นะคือสไตล์อ่ะเขาไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนสีเสื้อนะครับเขาเอา hood ขึ้นมาใส่เฉยๆครับเห็นไหม พันสองร้อย V-Bucks ได้กระเป๋ามันก็โอเคนะแต่ผมว่าถ้าเทียบกันแล้วอ่ะหมาป่าน่าซื้อกว่าครับ อ่า ในที่สุดก็มีตัวอย่างให้ดูสักทีครับ พันท้ายปืนที่เปลี่ยนสีเนาะกับลวดลายครับก็ด้ามจับไม่เปลี่ยนครับแล้วก็ปลอกกระสุนด้ามจับไม่เปลี่ยนเนาะห้าร้อย V-Bucks ครับสำหรับลายนี้เออยังเฉยๆครับ ลายไม่ใช่แบบเคลื่อนนะแต่เป็นลายแบบเหมือนเงาอ่ะเออแล้วเปลี่ยนสีอ่ะสวยนะผมว่าสวยครับ มีลูกตาเหมือนจะเป็นลามะด้วยนะ <laughs> ลามะต้องการเอาชีวิตคุณใช้ได้ครับห้าร้อย V-Bucks เพลงครับ อืม สาวเพาะครับสองร้อย V-Bucks โอเคครับ โอ้โห เพลงดังใช้ได้เลยครับ แล้วก็ตรงจังหวะด้วยนะเวลาตัวละครขยับครับ โอ้โหห้าร้อย V-Bucks ถือว่าโอเคนะ ท่าเต้นนี้ครับได้ใจเลย อ่า เป็น emote ที่กดแล้วน่าจะทำครั้งเดียวครับ ก็ถือว่าสองร้อย V-Bucks ทำครั้งเดียวเหรออืม มันเป็นท่าที่เท่นะแต่ผมคิดว่าถ้าจะซื้อ emote ตอนนี้ครับอันนี้ครับ ห้าร้อย V-Bucks จัดไปครับ อันนี้สวยครับ แล้วก็ในส่วนของ Arcane Y ก็ยังอยู่ครับ Arcane Jinx ยังอยู่สองตัวละครนี้ผมอวยไปแล้วเนาะว่าควรซื้อครับยังไงก็ไปตามดูรีวิวได้ครับในช่อง Hawkeye ยังอยู่นะใครที่ยังไม่ได้จัด Hawkeye ไฮไลท์ก็ ทุกคลิปเลยครับไกเดอร์ครับผมให้ไกเดอร์ แพ็คอื่นๆยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ ตัวแพ็คอีกาที่ผมใส่อยู่อะที่มันหายไปเพราะว่าเราซื้อครับมันก็เลยหายไปเนาะผมรีวิวไปเมื่อวานนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูอยากเห็นก็ไปรับชมในช่องได้ครับสำหรับ ร้านค้าวันนี้ก็จบลงแค่นี้เนาะก่อนจากกันครับขอฝากโค้ดอีกสักรอบครับกับ ศูนย์สี่ Chapter ครับก่อนที่จะซื้อสินค้าในเกม Fortnite เนาะอย่าลืมใส่โค้ด ศูนย์สี่ Chapter ด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับจะเป็นอย่างไรร้านค้าพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าครับของวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้สวัสดีครับ